สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเที่ยวกินรีวิว วันนี้ต้องพาทุกคนนั่งรถสองแถวมาเที่ยวที่วัดหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะคะ มีงานลอยกระทงค่ะทุกคน ตั้งแต่วันที่ สามสิบ ตุลาคมถึง แปด พฤศจิกายนนะคะ นั่งรถสองแถวสีแดงมาลงค่ะ ราคา แปด บาท นั่งจาก เอ็ม อาร์ ที บางขุนนนท์นะคะ มาลงหน้าวัดได้เลยค่ะ ในสถานที่นะคะ จัดงานก็คืองานวัดนะคะ พาเที่ยวงานวัดนะคะ ก็มีซุ้มของกินมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของใช้ส่วนตัวต้นไม้ก็มีเยอะแยะมากมายให้เลือกช็อปเลือกซื้อนะคะ ก็อย่าลืมมาช้อปปิ้งกันนะคะ รวมถึงของกินค่ะ ก็หลากหลายเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้นไม้ค่ะ สวยๆนะคะ ราคาถูกมากๆ อย่าลืมมาอุดหนุนแม่ค้ากันนะคะ ขายถึงวันที่ แปด พฤศจิกายนค่ะ เสื้อผ้าก็มีมากมายนะคะ ให้ได้เลือกช้อปปิ้งของกินของใช้ ผ้าห่ม ผ้าปูที่นอนค่ะ วันนี้ก็พาทุกคนมาเดินเล่นเพลินๆนะคะ ที่งานวัดค่ะ งานวัดหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะคะ ของกินก็โอ้โหมีแต่ของน่ากินมากๆเลยค่ะ มีลูกอมโบราณด้วยนะคะ ชอบมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน ก็เดินอย่างสนุกสนานเพลิดเพลินเจริญใจมากๆเลยนะคะ สนุกจริงๆค่ะวันนี้มาเที่ยวที่วัดหลวงพ่อโบสถ์น้อยค่ะทุกคน ของกินของใช้จิปาถะมากมายนะคะ แล้วก็ราคาถูกมากๆค่ะ นี่ค่ะ ถูกมากๆเลยนะคะ ราคาแค่ ห้า บาทเองค่ะทุกคน ก็ว่างๆอย่าลืมมาเที่ยวที่วัดหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะคะ นั่งรถสองแถวมาเที่ยวง่ายๆเลยค่ะ งานวันลอยกระทงค่ะทุกคน ก็วันนี้ต้องก็พาทุกคนมาเที่ยวงานวัดหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในทริปหน้านะคะ ต้องเที่ยวกินรีวิวจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหน กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเที่ยวกินรีวิวด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ